สาม สอง หนึ่ง สวยงามมากครับ สวยงามมาก ไปแล้วครับ นี่ครับขบวนนะครับก็จะไปเยี่ยมเยียนนะครับ มึงขึ้นรถไปที่ไปวิ่ง
หน่วยงานกระทรวงพม.ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีปล่อยขบวนรถโครงการเรามีเราช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ตามที่ได้เกิดสถานการณ์โรคติดเชื้อโควิด -19 ระลอกใหม่ในประเทศไทยและได้เกิดการแพร่กระจายไปในวงกว้างนั้นโดยเฉพาะจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 เป็นอันดับที่ 1 ของภาคใต้และเป็น1ใน 10 ลำดับแรกของประเทศมีผู้สัมผัสที่มีความเสี่ยงสูงเป็นจำนวนมากนอกจากนี้ยังมีพื้นที่แพร่ระบาดไปทั้งจังหวัดจำเป็นต้องมีมาตรการในการป้องกันและแก้ไขสถานการณ์นี้อย่างเคร่งครัด สถานการณ์ดังกล่าวส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตของกลุ่มเปราะบางเช่นเด็กผู้พิการผู้สูงอายุหรือครอบครัวยากจนเป็นต้น ด้วยเหตุนี้สภาเด็กและเยาวชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีจึงได้ร่วมกับบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดกิจกรรมรวมน้ำใจฝ่าวิกฤตโควิด -19 เรามีเราไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเราจะตามไปช่วยเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคมที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 19 ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมมอบความห่วงใยและความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบปัญหาทางสังคมผู้ด้อยโอกาสผู้พิการที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมทั้งเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจในการดำเนินชีวิตร่วมกันสร้างสรรค์สังคมแห่งแบ่งปันและเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน โดยมีนางสาวมณิดาลิ่มนิตสรกุลผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ 10ได้เป็นประธานเปิดตัวโครงการเรามีเราตามนโยบายกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคมที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในโอกาสนี้คุณเยาวรัตน์จันหุ่นภริยารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นายศินิตเลิศไกรได้นำสิ่งของสนับสนุนส่งมอบความช่วยเหลือแก่ประชาชนโดยร่วมปล่อยขบวนรถยนต์ที่จะเดินทางลงพื้นที่นำสิ่งของไปมอบแก่ครอบครัวที่ได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่อำเภอพระแสงและพื้นที่ตำบลท่าสะท้อนอำเภอพุนพิน
ค่ะ วันนี้ทางพม.สุราษฎร์ธานีบ้านพักเด็กและครอบครัว และวิศวกรทางสังคม สภาเด็กและเยาวชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะเราได้มาทำกิจกรรมดีๆ ให้กับคนเมืองคนดี ด้วยโครงการกิจกรรมฝ่าวิกฤตโควิด -19 เรามีเรา แม้ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเราก็จะตามไปช่วย เป็นการรวมพลัง รวมน้ำใจ รวมความเอื้อเฟื้ออาทรของคนสุราษฎร์ธานี รวบรวมน้ำใจเป็นปัจจัยหนุนเสริม ไม่ว่าจะเป็น ข้าวสารอาหารแห้ง ของใช้จำเป็นนมผงสำหรับเด็กทารก รวมถึงแพมเพิร์สนะสำหรับ ผู้สูงอายุ คนไข้ติดเตียง เพื่อส่งน้ำใจเหล่านี้นะคะ ไปให้กับ คนที่เดือดร้อนจำเป็น ครอบครัวที่ เป็นครอบครัวเปราะบาง ไม่อยู่ในความช่วยเหลือตามกฎหมายของท้องถิ่น สิ่งเหล่านี้ค่ะ เป็นความทุกข์ที่ร้องมา ทุกช่องทางรวมถึงช่องทางสำคัญของเราก็คือสายด่วน 1300 ศูนย์ช่วยเหลือสังคมจังหวัดสุราษฎร์ธานี แต่ละเดือนนะคะสุราษฎร์ธานีบ้านพักเด็กและครอบครัวและทีมงานได้รับ เรื่องร้องทุกข์ ไม่น้อยกว่า 200 สาย ฉะนั้นสภาพกำลังเหล่านี้นะคะจึงจำเป็นที่จะต้องมีการตั้งศูนย์รับบริจาคเพื่อนำความช่วยเหลือไปสู่พี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากโควิด รวมถึงครัวเรือนเปราะบางที่ไม่สามารถดูแลตัวเองได้ในภาวะ สำคัญนี้นะคะเรามีเราพม.สุราษฎร์ เรามีเราซึ่งเป็นคนเมืองคนดี ที่จะระดมทุน ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนสุราษฎร์ธานีอย่างแท้จริงค่ะ
ค่ะสอบถามหน่อยนะคะว่าพื้นที่ในการที่เรากลุ่มเป้าหมายที่จะเดินทางไปในวันนี้ครอบคลุมทั้งจังหวัดสุราษฎร์ธานีไหมคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราเดิน3สายนะคะ เป็นขุนทะเล ท่าทองใหม่ และบ้านนาสารนะคะสำหรับพรุ่งนี้เป็นพระแสง และ เรื่อยๆไปในพื้นที่ทุกพื้นที่นะคะฉะนั้นเราครอบคลุมทั้งจังหวัดนะคะ สำคัญที่ว่าเมื่อคุณเดือดร้อน คุณมีเรา คนพม.จะนำความช่วยเหลือจาก น้ำใจของพี่น้อง ประชาชนคนสุราษฎร์ไปถึงมือของคนเดือดร้อนโดยตรง หรือถ้าพื้นที่นั้นนะคะมีมาตรการไม่สามารถที่จะให้เข้าไปในพื้นที่ เรามีอพม.อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทุกหมู่บ้าน เราก็จะประสานนะให้ทางอพม.นำ ความช่วยเหลือนี้ไปถึงครอบครัวเขานะเพื่อ ป้องกันโควิดแพร่กระจายในอีกทางหนึ่งค่ะ
ค่ะถ้าหากว่ามีผู้ที่สนใจจะร่วมกิจกรรมหรือว่าโครงการนี้เนี่ยสามารถที่จะติดต่อหรือว่าประสานงานได้ที่ไหนคะ
ค่ะ ได้หลายช่องทางนะคะคุณโทร 1300 ก็ได้นะ 1300 เนี่ยโทรฟรีไม่เสียสตางค์โทรได้ 24 ชั่วโมง หรือเข้าไปที่ Facebook นะของสภาเด็กและเยาวชนสุราษฎร์ธานี หรือบ้านพักเด็กและครอบครัว อันนี้ก็จะสามารถนะคะที่จะ ติดต่อที่จะ เอาความช่วยเหลือเอาน้ำใจของท่านมาสู่พี่น้องประชาชนคนเดือดร้อนได้อย่างแท้จริง
อ๋อใช่ครับวันนี้นะครับขอบคุณสื่อนะครับที่มาร่วมเรียนเชิญนะครับเดี๋ยวได้ร่วมปล่อยขบวนนะครับเดี๋ยว เหล่านี้นะครับจะลงพื้นที่เลยนะครับจะลงพื้นที่
สำหรับสิ่งของที่ได้รับบริจาคในกิจกรรมนี้สภาเด็กและเยาวชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีและบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสุราษฎร์ธานีจะได้ร่วมกันนำไปมอบให้ผู้ประสบปัญหาในพื้นที่ซึ่งได้รับแจ้งผ่านสายด่วน 1300 หรือแจ้งตรงไปที่หน่วยงานทุกช่องทางหรือประสานผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยมีนักสังคมสงเคราะห์คัดกรองและสืบเสาะข้อเท็จจริงเบื้องต้นร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ทั้งนี้เพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนเป็นการเบื้องต้น เป็นการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไป
เดี๋ยวเราได้ปล่อยกิจกรรมการเรียนเชิญทุกท่านด้านหน้าครับเรียนเชิญนะครับ มอบข้าวมา30ถุงเดียวนะครับเราก็จะมามอบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะครับเราได้จัด ใจเย็นๆครับ ครับพร้อมกันเลยครับ แอนจากพอลูเดน นะครับวันนี้ร่วมด้วยช่วยกันครับมาด้านหน้าเลยครับมา เรียนเชิญครับมา เราได้เปิด3 2 1
สวยงามมากครับสวยงามมาก ไปแล้วครับ
นี่ครับขบวนนะครับก็จะไปเยี่ยมเยียนนะครับ ไปที่วิ่งไปที่ ครับ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเราเชิญนะครับทุกท่านนะครับได้